สวัสดีค่ะ ปริชาตินะคะ ปริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราจะเมาส์มอยเรื่องธรรมดาธรรมดากันก่อนนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมาก คือเราทำงานเยอะมากนะช่วงนี้นะคะทุกคน เราก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเราคิดว่าทุกคนรู้แหละว่าใครนะคะ แต่เราไม่เอ่ยชื่อเนาะ ก็คือ เป็นคลิปที่เขามีรายได้หลายล้านเลยนะคะ ต่อเดือน หลายล้านหรือเปล่าคิดว่าเป็นล้านแหละอ่ะ ก็คือ มีรายได้เยอะ และพอถึงมีรายได้เยอะเนี่ย การที่เราบ่งบอกทางโลกโซเชียลว่าเรามีรายได้เท่านี้นะ เราเดือนนี้เรามีรายได้เท่านี้นะ ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณโชว์ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่กรมสรรพากรเนี่ยเขาก็อยากจะไปตรวจเยี่ยมบ้านคุณสักหน่อย เสียภาษีไหม ทีนี้ในความคิดของเราเนี่ยคือการที่เรามีรายได้ เราก็ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยหรือประเทศนอร์เวย์ก็ตามเนาะบางคนเนี่ยอาจจะมีรายได้น้อยและไม่เคยเสียภาษีอันนั้นเราเข้าใจเพราะว่ารายได้มันไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ทีนี้พอคนที่รายได้น้อย และพอมามีรายได้เยอะ แล้วก็เอามาลงโลกโซเชียลว่าฉันรายได้เท่านี้นะ300,000 400,000อะไรแบบเนี้ย คือคุณก็ต้องเสียภาษีเพราะว่าสรรพากรเขาก็อยากจะไปเยี่ยมชม รายได้ของคุณบ้างนะคะ เราคิดว่าเราสมควรที่จะต้องเสียภาษี ทีนี้เราจะเล่าเรื่องเสียภาษีที่ประเทศนอร์เวย์ให้ฟังว่ามันหนักขนาดไหนนะ แฟนเราเนี่ยเขามีรายได้ 100% และบางครั้งเขายังหนุ่มเขามีการทำโอเวอร์ทีซึ่งก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากไปอีกรายได้เพิ่มนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเสียภาษีเพิ่ม ประกอบกับแฟนเราเนี่ยเป็นคนที่กินใช้ประหยัดเขาไม่มีหนี้เขาไม่มีสิน พอเขากินใช้ประหยัดอยู่คนเดียวเมื่อก่อนไม่มีลูกไม่มีเมียนะคะ ก็ใช้เงินไปเพียงแค่กับการท่องเที่ยวซึ่งก็ไปท่องเที่ยวอย่างประหยัดไม่ได้ไปท่องเที่ยวแบบต้องไปกินหรูอยู่แพงอยู่โรงแรมระดับ5ดาวต้องนั่งลีมูซีนต้องเช่ารถแพงๆไปขับแฟนเราเขาเที่ยวแบบ backpack นะคะเขาเที่ยวแบบว่าไปดูโลกกว้างไปดูสถานที่ไปดูประวัติศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแฟนเราเนี่ยไม่มีอะไรที่หรูหรา และเขาเนี่ยก็ได้ไป มีเพื่อนนะคะทำงานธนาคารเพื่อนก็เลยแนะนำนะว่าเฮ้ย you มีเงินทำไม you ไม่เล่นบิตคอยน์ you ไม่ซื้อหุ้นธนาคาร you ไม่ซื้อหุ้นบริษัท เพราะว่าเงินตรงเนี้ยกว่า you จะ เกษียณเงินมันอาจจะงอกเงยขึ้นมาได้แฟนเราก็เลยเชื่อเพื่อนก็เล่นทั้งบิตคอยน์เล่นทั้งหุ้นบริษัทหุ้นธนาคารก็ซื้อเอาไว้เล็กๆน้อยๆจนกระทั่ง มันโตขึ้นนะคะ หุ้นเนี่ยมันได้กำไร และมีต่อมาวันหนึ่งที่แฟนเราเนี่ยเขาก็อยู่กับเราแล้วนะ กรมสรรพากรเนี่ยได้ตรวจสอบว่า หุ้นบิตคอยน์ของเขาเนี่ย มันได้ราคาค่อนข้างเยอะมันได้กำไรเยอะมันมีเงินปันผลเยอะแต่กรมสรรพากรเขาก็เลยจะมา จัดการแฟนเราทีนี้ จัดการยังไง เขาบอกว่าแฟนเราเนี่ยทำผิดกฎหมายมีรายได้ด้วยการเล่นหุ้นแต่ไม่ยอมแจ้งสรรพากรเพราะฉะนั้น แฟนเราจะต้องโดนค่าปรับ และจะต้อง เสีย ภาษีนะคะ จากรายได้ที่คุณเล่นหุ้น แฟนเราตกใจมากเพราะว่าแฟนเราเขาไม่รู้เขาคิดว่าเงินมันหมุนเวียนอยู่ในธนาคารกรมสรรพากรจะทราบได้เองกรมสรรพากรบอกไม่ใช่ถ้าคุณมีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นมาจากเงินเดือนคุณจะต้องแจ้งสรรพากรให้ถูกต้องว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้แฟนเราเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอภัยเขาครั้งหนึ่งได้ไหมเพราะเขาไม่รู้จริงๆเขาเนี่ยยังไม่ได้มีแค่บิตคอยน์สรรพากรเนี่ยเขาจับแค่บิตคอยน์แฟนเราบอกว่าแฟนเราเนี่ยเขายังมีเล่นหุ้นกับบริษัทแล้วก็เล่นหุ้นกับธนาคาร เพราะเขาไม่รู้จริงๆว่าต้องแจ้งตรงนี้เพราะเขาไม่เคยได้รับรู้เลย กรมสรรพากรก็เลยบอกว่าให้เวลา10 วันในการแจ้งว่าคุณน่ะมีรายได้อะไรบ้างที่นอกเหนือจากงานประจำเพราะว่าสรรพากรเขาไม่รู้นะคะ ปรากฏว่า แฟนเราเนี่ยเขาเล่นมาหลายปีแล้วเงินที่มันได้เป็นเงินปันผลเนี่ยจากการเล่นหุ้นเนี่ยมันก็เยอะพอสมควร สรุปกรมสรรพากรเนี่ยเขาเห็นใจเพราะเขาคิดว่าแฟนเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงๆเขาก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องเสียค่าปรับนะ แต่แฟนเราเนี่ยจะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลประเทศนอร์เวย์จำนวน 200,000 โครนทั้งหมดเพราะเขาคิด ทบต้นทบดอกหมดเลยนะคะ 200,000 โครน เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประเทศนอร์เวย์ไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่และถ้าคุณไม่มีหนี้ไม่มีสินคุณจะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเรา แล้วก็แฟนเราเนี่ยไม่มีลูกและเราไม่มีหนี้สินแฟนเราก็ไม่มีหนี้สิน มันไม่มีการ ลดหย่อนภาษีใดๆทั้งสิ้นเราถึงบอกว่าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่กล้าพูดคำว่ารวยเขินมากเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องเสียภาษีถึงแม้จะเป็นทรัพย์สินของคุณที่คุณได้มาด้วยการชอบธรรมและถูกต้องตามกฎหมายคุณก็ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาล แล้วก็ต่อมานะคะเรื่องที่สองสำหรับการเสียภาษีของเรา <laughs> ก็มีคนไทยใหม่ๆหลายคนนะคะที่อาจจะยังไม่รู้แต่คนที่เขาอยู่นานแล้วเนี่ยเขาจะรู้นะคะการเสียภาษี แล้วก็จะอาจจะมีเพื่อนๆใน Facebook ต่างๆเอามาลงบอกว่าอุ้ยรัฐบาลใจดีให้ภาษีคืน 30,000 ให้ภาษีคืน 20,000 ให้ภาษี คืน 10,000 บางคนเขียน Messenger มาถามแล้วว่าพี่ปาทำไมรัฐบาลเนี่ยเขาใจดีเป็นคนๆโอ้ยเราปวดหัวหนักมาก อ่ะนะคนที่ไม่รู้นะคนที่เขารู้เขาก็รู้ คือการที่เราได้ภาษีคืนเนี่ยยกตัวอย่างเราเอาเราเนี่ยเป็นตัวอย่างนะเราจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆเราเนี่ยมีรายได้จากการทำ YouTube ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร1ปีเนี่ยนะปีที่แล้วเนี่ยเราได้ 140,000 โครนจากการ ทำ YouTube นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะจ่ายภาษีเอ็กซ์ตร้าคือจ่ายภาษีเพิ่มนะรัฐบาลเนี่ยเขากำหนดให้เราเนี่ยจ่ายภาษี 36% ทุกๆเดือนแต่เราบอกกับทางบัญชีว่าเราอยากจ่ายเพิ่มเพราะเรารู้ตัวว่าเราต้องเสียคืนแน่นอนเพราะเรายังไม่ได้แจ้งกับสรรพากรว่าเรามีรายได้อีกหนึ่งช่องทางจากการทำ YouTube นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเสียภาษีเพิ่มไปเลยทุกเดือนเดือนละ 4,000 โครน เข้าใจไหมเงินเดือนของเราเนี่ย1เดือนเต็มๆหักภาษีให้กับรัฐบาลไป36นะคะและเสียเพิ่มอีก 4,000 โครนทุกเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ กรมสรรพากรเนี่ยเขาจะแจ้งยอดมาว่าเราได้เงินภาษีคืนทั้งหมดนะคะ 44,000 โครน คือเราได้ภาษีคืนแต่ถามว่าเราดีใจไหมเราไม่ดีใจเพราะว่าเงินตรงนั้นเนี่ยเราจ่ายเพิ่มให้กับรัฐบาลคือเงินของเราเองไม่ใช่รัฐบาลเขาให้ค่าขนม อย่างที่คนที่ไม่รู้เข้าใจนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นคือเงินของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แจ้งยอดนะเขาแจ้งยอดให้เราแล้ว 44,000 โครน เราจะบอกมันจะมีช่องให้เรากรอกว่าคุณคิดว่าเขาคิดภาษีให้คุณถูกไหมถ้าไม่ถูกก็คือเราแย้งไปนะเขาคิดให้เราไม่ถูกมันจะมีช่องให้เรากรอกว่าเรามีรายได้อีกหนึ่งช่องทางคือรายได้จากการทำ YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากรอกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเรามีรายได้เท่านี้นะจากการทำ YouTube ระบบตรงนั้นอ่ะมันจะคำนวณให้เราเสร็จเลย จาก 44,000 โครนที่เราได้คืนเหลือเพียงแค่ 4,400 โครนนะคะเราต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนอร์เวย์อันนี้ทำไมแฟนเราถึงบอกว่า ทำไมต้องทำให้มันถูกต้องเพราะแฟนเราเขากลัวเพราะเราเนี่ยจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์และจะกินเงินเกษียณแฟนเราเนี่ยเขาไม่อยากให้เรามีปัญหาถ้าวันใดวันหนึ่งเขาตรวจพบว่าเรามีเงินหรือมีรายได้จาก YouTube และตัวเองก็มีงานประจำไม่มีหนี้ไม่มีสินและเราก็อยู่กับสามีนะคะ เมื่อใดที่เขาจับได้จะต้องเสียเงินคืนและจะต้องเสียพร้อมกับค่าปรับด้วยอันนี้คือที่แฟนเรากลัวแม้วันนี้เราก็มาแบบมีสาระกันนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเรามีคลิปอยู่คลิปนั้นน่ะเรายังเรียบเรียงเรื่องไม่เสร็จนะคะเพราะว่างานเราเยอะแล้วหัวสมองเนี่ยพอเวลาเราทำ YouTube เนี่ย แล้วถ้าเราจะเรียบเรียงอะไรถ้ามันมีอะไรที่เยอะๆมากๆแล้วเราไม่มีสมาธิเนี่ยมันก็จะดูสับสนมันก็จะดูงงๆเนาะเรียบเรียงยังไม่เสร็จทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเล่านะการที่เราอยู่ต่างประเทศเราอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ คือมันจะมี ไม่ใช่คนไทยนะเป็นคนต่างชาตินะเราไม่เอ่ยชื่อประเทศเนาะ ก็เขาก็เห็นว่าเราเป็นคนไทยเขาก็เคยพูดกับเราหนหนึ่งว่าเอ้ยทำไมคนไทยพูดภาษาอังกฤษ ไม่เก่งหรือพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องเราก็ได้มีการตอบไปนะคะว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครมีวัฒนธรรมแล้วก็มีเอกลักษณ์มีภาษาเป็นของตัวเอง คนในประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะประเทศไทยเนี่ยมีสำเนียงและภาษามีวรรณยุกต์เป็นของตัวเองนะมันต่างจากประเทศที่เป็นเมืองขึ้นซึ่งจะต้องอยู่ใต้อาณัตินิคมของคนอื่นต้องใช้ภาษาของคนอื่นเขาก็โกรธเรามากนะคะทีนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง คือเขาก็บอกเราว่า ปริชาติฉันก็ไม่ทำงานหนักเหมือนเธอหรอกตอนนี้ก็คือเงินฉันพอแล้วฉันเกษียณเราก็เลยถามว่าตอนนี้เธออายุเท่าไหร่ล่ะฉันก็อายุ50กว่าเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเธออายุ50กว่าเนี่ยรัฐบาลเขาจะจ่ายเงินเกษียณให้ก็ต่อเมื่อเธออายุ62เท่านั้นเขายังไม่ได้จ่ายเงินเกษียณให้เธอเลยถึงเธอหยุดทำงานก็คือหมายความว่าถ้าเธอหยุดทำงานเธอก็ไม่ได้เงิน เขาบอกเงินฉันพอแล้วแล้วเขาก็ลงรูปไปเที่ยวต่างประเทศไปกินอาหารดีๆอย่างงู้นนี้แต่เราไม่ได้สนใจเพราะเราคิดว่าอุ้ยเขาคงมีตังค์จริงๆเขาถึงอยากเกษียณตรงนั้นนะคะ พอต่อมาเนี่ย หลังจากที่เขาเกษียณตัวเองไปได้1 ปีเขาก็มาซื้ออาหารที่ร้านเราเขาก็เลยมาถามเราว่า เขา เห็นเราไปเที่ยวเรือสำราญ นะคะที่ประเทศอเมริกาเขาก็เลยมาถามราคาเราก็เลยบอกว่าเราไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้เป็นคนจ่ายแฟนเราเป็นคนจ่ายนะคะเขาบอกว่าเขาอยากไปแต่ว่า แฟนเขาน่ะไม่อยากไปทีนี้ก็จะมีคนเพื่อนเราที่ทำงานเขาเพิ่งไปมาเขารู้ราคาเขาเลยบอกว่าฉันก็เสียไปประมาณ 100,000 โครนทั้งค่าตั๋วเครื่องบิน ทั้งค่าเรือค่าอะไรจิปาถะเนี่ยก็คือเขาเสียเงินทั้งหมดไป 100,000 โครนนะคะ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตกใจมากเขาก็เลยบอกว่าปาริชาฉันกลับมาทำงานแล้วนะ เราก็เลยบอกอ้าวทำไมล่ะเพราะว่า ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขายังไม่จ่ายเงินเกษียณถ้าเกิดว่าอายุเรายังไม่ครบ 62 และการที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าการที่ตัวเองจะใช้ชีวิต แบบสบายๆกินร้านอาหารแพงๆทุกวันอะไรเงี้ย เงินเกษียณของสามีเนี่ยมันไม่พอที่จะ support เขาเขาก็เลยต้องกลับมาทำงานเราก็เลยบอกมันก็แต่เราก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะเราก็เลยบอกมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เธอมีความรู้เธอมีความสามารถงานเขาก็ยังจะต้องต้อนรับเธอให้เธอกลับมาทำงานมันก็ไม่เป็นไรเธอก็ไม่ต้องทำเต็มนะก็ทำแค่พอเธอไปเที่ยวเราก็เลยพูดเขาแบบนั้นนะคะ
เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกทั้งคนที่เป็นคนที่ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยกันเองเนี่ยมันย่อมมีการดูถูกกันเป็นธรรมดา แต่ถ้าถามเราว่าเราจะโดนใครดูถูกแล้วต้องไปนั่งร้องไห้หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นิสัยเรานะคะ มันดูถูกเราก็ปัญหาของมันเพราะว่าถ้าคนเขามีกินมีอยู่มีใช้มีชีวิตที่ดีกว่าเราจริงๆเนี่ย เขาจะไม่มานั่งดูถูกใครหรอกเพราะเขาไม่มีเวลาเขาต้องเอาเวลาเอาหัวสมองเขาเนี่ยไปคิดทำมาหากินจะคิดยังไงให้เขารวยขึ้นจะคิดยังไงให้เขาเจริญขึ้นส่วนใหญ่คนที่นั่งด่าเราคนที่นั่งว่าเราเนี่ยคือคนที่ด้อยกว่าเราทั้งนั้นเราไม่จะไปคิดเยอะเลยนะคะ ว่าเรามาแล้วก็ว่ามันไปเราไม่ได้จะไป แคร์สังคมอะไรขนาดนั้นนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มีสาระสักหน่อยนึงนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ